ขนมเปี๊ยะนะครับ กล้วยอบนะฮะกล้วยอบคุณยายนะครับ ปังชีสยืดนะครับแล้วก็พิซซ่าบ้านนอกนะครับมีหลายรสนะครับให้ท่านได้เลือกสรรกันนะครับหรือจะเป็น จังหวาแซบนะครับอุ้ยขายทำไม่ทันเลยนะครับจังหวาแซบนะครับกับ สาคูไส้หมูนะครับลองลิ้มนะครับหรือจะเป็นขนมไทยป้าเนตรนะครับ ป้าเนตรเนาะโอเคขนมไทยป้าเนตรนะครับมี น่ารักน่ารักนะครับ รูปชุบนะฮะ สวยๆอันนี้ประดิษฐ์ประดอยนะครับท่านใดสนใจนะครับหรือจะเป็นอะโวคาโดปั่นนะครับวันนี้ก็เข้ามาสัมผัสกันได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมี นมจากไทยเดนมาร์กนะครับไอศครีมนะครับนมสดจากไทยเดนมาร์กนะครับท่านใดสนใจ เข้ามาลิ้มชิมรสได้นะครับกับนมไทยเดนมาร์กนะครับไอศครีม ทุเรียนมะม่วงนมสดสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะครับ ถ้วยละ35 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญได้นะครับไอศครีมนะไอศครีมนะครับ เลือกสรรกันนะครับณบริเวณ อีเวนต์ฮอลล์ชั้นหนึ่งแห่งนี้นะครับกับกิจกรรมดีๆนะครับ มอบความสุขให้พี่น้องชาวอุบลราชธานีนะครับกับ ของอร่อยนะครับของอร่อยนะครับท่านใดที่สนใจก็แวะเวียนมาลิ้มชิมรสได้นะครับ พิซซ่าก็น่าทานนะครับพิซซ่านะครับท่านใดสนใจก็นะครับใหม่ๆสดๆกันเลยทีเดียวนะครับเลือกสรรกันนะครับแล้วก็ยังมีน้ำพริกหนุ่มนะครับไส้อั่ว วันนี้ไส้อั่วไปไหนแล้ว หมดแล้วนะครับ เหลือจะ ไส้กรอกนะครับมีไส้กรอกนะ พูดถูกไหม <laughs> ภาษาไทยไม่ชัดเจนนะ <laughs> นะครับมีไส้กรอกนะครับมี แคบหมูนะครับมีกุนเชียงปลาสลิดนะครับ ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญได้เลยทีเดียวนะครับแคบหมูก็ดูน่าอร่อยนะครับไปทานกับพริกหนุ่มนะฮะ ขนมปังนี่ก็ขายดิบขายดีนะครับขนมปังเตาถ่านนะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆกันนะครับ ขนมไทยๆก็มากมายนะครับวันนี้เข้าเลือกสรรก็ได้นะครับ เรนโบว์โตเกียวนะฮะร้อนๆจ้ะนะครับมีข้าวเม่าด้วยนะครับลองลิ้มชิมรสกันนะครับจัดวันนี้จนถึงวันที่ 13 นะครับกันยายนนี้นะครับท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับขอลองแวะเวียนมาชมกันดูก่อนนะครับไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกันนะเข้ามาสัมผัสกันได้นะครับณบริเวณ โปรโมชั่นอีเวนต์ฮอลล์ตรงนี้นะครับเราจะพยายามจัดงานไปทุกๆเดือนนะครับทุกๆเดือนนะครับ กับกิจกรรมดีๆก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับท่านใดที่